พี่ พี่ ตายแล้วสามีของฉันหายไปไหนเนี่ย จะว่าไปสามีของฉันก็เป็นคนแปลกๆนะ ตั้งแต่ที่ฉันกับเขาแต่งงานกัน เขาก็ชอบหายไปตอนกลางดึก ไม่รู้ว่าหายไปไหน หรือว่าเขาจะมีกิ๊ก เฮ้ยไม่ได้การแล้ว ฉันต้องคุยกับสามีให้รู้เรื่อง ยังไม่ทันสว่างเลย หวังว่าเมียเราจะยังไม่ตื่นนะ ไปไหนมา เฮ้ย ตกใจหมดเลย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ตกใจขนาดนี้แสดงว่าทำอะไรผิดมาใช่ไหมเปล่าเปล่าเปล่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย พี่ไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ไม่ได้ทำจริงๆ มีพิรุธขนาดเนี้ยยังจะมาแก้ตัวอีกเหรอ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ กลางค่ำกลางคืนพี่หายไปไหนมา พี่ไปเดินเล่นนะจ๊ะ เธอต้องเชื่อพี่นะ พี่ไม่ได้โกหกจริงๆ พี่พูดจริงๆจริงๆจริงๆนะ ก็ได้ ฉันเชื่อก็ได้ ฉันแกล้งพูดให้แกตายใจไปงั้นแหละ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าแกแอบไปไหนมา อืมโอ้ยง่วงจังเลย เมียจ๋าเดี๋ยวพี่ขอตัวไปนอนสักงีบก่อนนะจ๊ะ เออเออไปนอนเถอะ คนเรานี่ก็แปลก ตอนคนอื่นเขานอนตัวเองไม่นอน แต่ตอนคนอื่นตื่นตัวเองกลับนอนซะงั้น คิดแล้วก็ปวดหัวจริงๆเลย ฉันไปทำงานบ้านดีกว่า นั่นอะไรอ่ะ กระด้งเหรอ บ้านเรามีกระด้งตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็ไม่ได้ซื้อเก็บไว้นี่นา มีตั้งสองอันแน่ แปลกจัง หรือว่าจะเป็นกระด้งของสามีเรานะ ทำไรอ่ะ เอากระด้งข้าคืนมาเดี๋ยวนี้ ทำไมเธอไม่มีมารยาทเลยอ่ะ จับของคนอื่นโดยไม่ขอได้ยังไง ฉันจะไปรู้ได้ไงว่ากระด้งบ้าเนี่ยมันเป็นของพี่ เธอพูดว่ากระด้งบ้าเหรอ เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง นี่มันของรักของหวงฉันเลยนะ คนอะไรห่วงกระด้ง ฉันถามจริงเถอะ พี่เอากระด้งเนี่ยมาทำอะไร เออ คือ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  คือว่าพี่เอามาตากเนื้อแดดเดียวอะแค่นี้เองเหรอ ห่วงอย่างกับเป็นสิ่งของล้ำค่า ฉันนึกว่ามันทำมาจากกระด้งเคลือบทองซะอีก เออน่า ต่อไปเธอก็ไม่ต้องมายุ่งกับกระด้งของพี่อีกเข้าใจไหม รู้แล้วน่า หลับแล้วออกไปหาอะไรกินดีกว่า แอบออกไปกลางค่ำกลางคืนอีกแล้ว รอบนี้ฉันต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาว่าสามีของฉันไปทำอะไร หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ นั่นสามีฉันจริงๆเหรอเนี่ย เขาบินไปนู่นแล้ว บ้าจริง เขาบินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าบอกนะว่าสามีของฉันเป็นผีกระหัง ไม่จริง ฉันต้องฝันไปแน่ๆ ไม่ไหวแล้ว ฉันขอเป็นลมดีกว่า เธอ ตื่นสิมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ โอ๊ยปวดหัว ว้ายผีหลอกออกไปเดี๋ยวนี้นะอย่ามาใกล้ฉัน ไหนไหนไหนผีอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย ก็พี่ไงเป็นผีกระหังอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันกลัวแล้วเธอเธอพูดบ้าอะไรเนี่ยพี่งงไปหมดแล้ว เลิกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จได้แล้วฉันรู้ความจริงหมดแล้วว่าพี่อ่ะเป็นผีกระหังเมื่อคืนเนี่ยฉันแกล้งหลับเพื่อจะสืบดูว่าพี่ออกไปทำอะไรตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วฉันก็เห็นพี่ใส่กระด้งบินขึ้นไปบนฟ้า ใจะเย็นๆนะฟังพี่อธิบายก่อนฉันไม่ฟังจะต้องอธิบายอะไรอีกในเมื่อความจริงก็คือพี่เป็นผีกระหังในเมื่อเธอรู้ความจริงทุกอย่างแล้วพี่ก็ไม่มีอะไรจะปิดบังใช่จ้ะพี่เป็นผีกระหังและเหตุผลที่พี่หวงกระด้งสองอันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของผีกระหังอย่างพี่ทำไมพี่ต้องปิดบังฉันด้วยพี่กลัวเธอรับไม่ได้ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นผีกระหังพี่ก็รักเดียวใจเดียวไม่เคยนอกใจเธอเลยนะที่สำคัญพี่ไม่ทำร้ายคนที่พี่รักหรอกแต่ถ้าหากว่าเธอกลัวผีพี่ก็จะไป ฮึ พี่ไปจริงๆแล้วนะ ชะ จะบินแล้วนะไม่ล้างไว้หน่อยเหรอ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปนะถึงพี่จะเป็นผีกระหังแต่พี่ก็เป็นคนดีเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จ้าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป พ่อจ๋าพ่อพ่อจ๋าพ่อพ่อหายไปไหนเนี่ยแปลกจังเลยพ่อของเราชอบหายไปตอนดึกตลอดเราออกไปตามหาพ่อข้างนอกดีกว่า อร่อยจังเลย นั่นตัวอะไรอ่ะมีปีกเป็นกระด้งด้วยนั่นใครอ่ะ ฮะลูก พ่อ นั่นพ่อจริงๆเหรอพ่อเป็นกระหังเหรอไม่จริงเราฝันไปใช่ไหมเนี่ยตื่นสิตื่นสิ จริงๆแล้วพ่อตั้งใจว่าจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับแต่ในเมื่อลูกรู้ความจริงแล้วพ่อก็ไม่มีอะไรจะปิดบังพ่อเป็นกระหังจริงๆลูก ทำไมพ่อเป็นกระหังแบบนี้ล่ะฮะ คนที่จะเป็นกระหังเกิดขึ้นได้จากสองสาเหตุคือเรียนวิชาอาคมจนแก่กล้าแล้วทำผิดครู หรืออีกสาเหตุหนึ่งให้ทายาทกินน้ำลายของเรา ที่พ่อเป็นแบบนี้ก็เพราะสืบทอดทายาทกระหังต่อจากปู่ของลูกยังไงล่ะ แล้วถ้าผมไม่อยากเป็นกระหังเหมือนพ่อละฮะ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพ่อหมดอายุไข พ่อจะกลายเป็นภูตผีไปสิงร่างผู้ที่มีวิบากกรรม พอร่างนั้นหมดอายุไข พ่อก็ไปสิงร่างคนใหม่ วนเวียนอยู่แบบนี้จนไม่ได้ไปผุดไปเกิด ผมจะไม่ยอมให้พ่อทนทุกข์ทรมานเด็ดขาด ผมจะเป็นทายาทกระหังต่อจากพ่อเองฮะ คิดดีแล้วเหรอลูกที่จะเป็นทายาทกระหังต่อจากพ่อ พ่อไม่อยากบังคับลูกเลย คิดดีแล้วค่ะพ่อ ถุย งั้นลูกกินน้ำนี่ซะ ผมกลายเป็นกระหังเหมือนกับพ่อแล้วฮะ แต่ว่าผมไม่ชินกับกระด้งสองอันนี้เลย ถ้าลูกใช้งานมันบ่อยๆ เดี๋ยวลูกก็ชินเอง ต่อไปนี้พ่อจะสอนวิชาเป็นทายาทกระหังให้ลูก จงตั้งใจฟังให้ดี ฮะพ่อ อันดับแรก ลูกต้องระวังดวงตาให้ดี อย่าให้ต้องแสงไฟเด็ดขาด เพราะเมื่อต้องแสงไฟ ตาของเราจะสะท้อนเป็นสีแดง เมื่อคนเห็นจะรู้ได้ทันทีว่าเราเป็นกระหัง พอโดนแสงตาของผมเป็นสีแดงแบบที่พ่อบอกเลย ผมจะระวังไม่ให้ใครเห็นฮะพ่อ ดีมากลูก ที่สำคัญเราต้องปิดบังส่วนก้นไว้ให้ดีๆ พอก้นของกระหังอย่างเราจะมีหางสั้นๆงอกออกมา โห มีหางแบบที่พ่อบอกเลยฮะ พ่อฮะ ผมอยากลองบินแล้ว อยากรู้ว่าบรรยากาศบนท้องฟ้าเป็นยังไง กระด้งทั้งสองของเรามีอิทธิฤทธิ์ แค่เรากางกระด้งออก และขยับให้เป็นจังหวะ จากนั้นเราก็จะบินได้เหมือนนกแล้ว โห พ่อฮะ ผมบินได้แล้วฮะ สนุกจังเลย และนี่คืออาหารของเรา เราจะกินของโสโครกเหมือนกับกระสือเลย ลองชิมดูสิลูก รสชาติมันแปลกๆ แต่ก็อร่อยดีฮะพ่อ เดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปกินวัวของชาวบ้าน นั่นก็อร่อยไม่แพ้กันเลย อยากกินตัวไหนเลือกได้เลยลูก งั้นผมกินตัวนี้แล้วกันฮะพ่อ นั่นใครนะจะมาขโมยวัวของฉันไม่ได้นะ เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับซะเลย คนมาเราจะทำยังไงดีฮะพ่อ กระหังอย่างเราจะไม่ทำร้ายคนเด็ดขาด เมื่อเจอคนก็แค่หลอกให้กลัวก็พอแล้ว ฉันถามว่าใครทำไมไม่ตอบ ไม่อย่างนั้นฉันจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วนะ กระหังยังไงล่ะจ๊ะ เฮ้ กะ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 กระหัง งั้นเรารีบไปกันเถอะลูก เดี๋ยววันหน้าพ่อจะพาลูกมากินไหม ฮะพ่อ
ระหว่างผีกระหังกับคนจะเลือกใครดี ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ และก่อนชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ มีแฟนเป็นผีกระหังเวลากลางวันและกลางคืน
ตื่นได้แล้วสายจนตะวันจะตกดินอีกรอบแล้วเนี่ย กลางคืนก็ไม่เจอกันสงสัยต้องออกไปหากินแน่เลย มีอะไรให้กินบ้าง หิวแล้ว
มีแฟนเป็นคนเวลากลางวันและกลางคืน
เราไปทำงานแล้วนะ ตั้งใจทำงานนะ ถึงบ้านแล้วจ้า มาแล้วเหรอกลับดึกเชียว
มีแฟนเป็นผีกระหัง เมนูโปรด
เออเราหิวแล้วใกล้เสร็จยัง อย่าเร่งสิกำลังรีบอยู่ ของโปรดเธอมาแล้วจ้า เราเบ่งสุดแรงเกิดเลยนะ นี่แหละอาหารโปรดของเรา ของเหม็นๆของโสโครก นี่เลย
มีแฟนเป็นคน เมนูโปรด
อาหารอีสานนี่แหละ แซ่บอีหลี
มีแฟนเป็นผีกระหังเมื่อขอร้องให้พาไปเที่ยว
เธอพาเราไปเที่ยวหน่อยสิ ตั้งแต่โควิดระบาดยังไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้หรอกจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าเราเป็นกระหัง
มีแฟนเป็นคนเมื่อขอร้องให้พาไปเที่ยว
ตัวเองเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานแล้วนะ พาเราไปเที่ยวหน่อยสิ ไปไม่ได้หรอกเราติดงาน
มีแฟนเป็นผีกระหังเมื่อถึงวันครบรอบ
เราขอโทษนะ วันครบรอบทั้งทีแต่ต้องพาเธอฉลองอยู่ที่ห้อง ไม่เป็นไรหรอก ฉลองที่ไหนไม่สำคัญเท่ากับว่าเราฉลองกับใคร
มีแฟนเป็นคนเมื่อถึงวันครบรอบ
สุขสันต์วันครบรอบนะ ชอบร้านอาหารที่เราพามาหรือเปล่า ชอบเธอมากกว่า
มีแฟนเป็นผีกระหังผลิตทายาท
หุย ใครกินน้ำลายเราลงไป มันผู้นั้นก็จะกลายเป็นกระหังตัวต่อไป ฮ่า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 
มีแฟนเป็นคนผลิตทายาท
ที่รักเดี๋ยวเราไปรอในห้องนะ รีบๆมานะ พร้อมแล้ว ปิดไฟ
มีแฟนเป็นผีกระหังการเดินทาง
เธอ เราไม่ค่อยสบาย พาเราไปโรงพยาบาลหน่อย ใจเย็นนะที่รัก ขึ้นหลังเราได้เลย เออ รีบๆบิดหน่อยสิ เราไม่ไหวแล้ว เราปวดท้องแล้วๆอดทนไว้นะที่รัก อดทนไว้นะ อดทนไว้นะ เรากำลังรีบ
มีแฟนเป็นคนการเดินทาง
ใจเย็นนะที่รักใกล้ถึงแล้ว
เธอขับรถให้มันเร็วๆหน่อยสิเราไม่ไหวแล้วเราปวดท้องอ้ายปวดท้อง
อุ้ยทำไมรถติดแบบนี้เนี่ย
มีแฟนเป็นผีกระหังเมื่อเลี้ยงน้องหมา
เธอเราซื้อหมามาเลี้ยงนะ น่ารักไหมดูสิ อ้วนๆอย่างเงี้ยน่ากินจังเลย ไส้คงหวานน่าดู
มีแฟนเป็นคนเมื่อเลี้ยงน้องหมา
ตัวเองนี่คือสมาชิกใหม่ของบ้านนะ น่ารักจังเลย เราจะเลี้ยงเขาให้เหมือนลูกเลย
มีแฟนเป็นผีกระหัง อาชีพ
ไม่ประกอบอาชีพ
มีแฟนเป็นคน อาชีพ
รับจ้างทุกชนิดไปได้ทั่วราชอาณาจักร
มีแฟนเป็นผีกระหัง มีเวลาออกกำลังกาย
ดูซิกแพคเราสิ ฮ่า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 
มีแฟนเป็นคนไม่มีเวลาออกกำลังกาย
ทำแต่งานไม่มีเวลาออกกำลังกาย ทุกวันนี้ พุงนำนมและ
มีแฟนเป็นผีกระหัง กลิ่น
อีเหม็นอะไรเนี่ย กินเต่าเราเอง ไม่ได้อาบน้ำมาเป็นเดือนแล้ว
มีแฟนเป็นคน กลิ่น
หอมชื่นใจ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ มีพ่อเป็นคน มีพ่อเป็นกระหัง
ระหว่างมีพ่อเป็นคนกับมีพ่อเป็นกระหัง น้องๆจะเลือกอันไหน คอมเมนต์เลย ก่อนชมคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ มีพ่อเป็นคนเมื่ออยากไปเที่ยว
พ่อ หนูอยากไปเที่ยวเกาหลีอ่ะ ค่าเครื่องบินแพงจะตาย พ่อว่าเราเที่ยวในประเทศเรานี่แหละ
มีพ่อเป็นกระหังเมื่ออยากไปเที่ยว
พ่อพาหนูไปเที่ยวเกาหลีหน่อยสิ ได้สิลูก เดี๋ยวพ่อพาไป ขึ้นหลังพ่อได้เลย จริงเหรอ เย้ ว้าว เกาหลีเหรอเนี่ย สวยจังเลย พ่อหนูอยากไปญี่ปุ่นต่อ ได้สิลูก โห ญี่ปุ่น สวยจังเลย เป็นยังไงล่ะ มีพ่อเป็นกระหัง ค่าเครื่องบินก็ไม่ได้เสีย
มีพ่อเป็นคนเมื่อไปเรียนสาย
พ่อจะทำยังไงดีอะวันนี้หนูตื่นสายไปเรียนไม่ทันแน่เลย ต้องโดนทำโทษอีกแล้ว แล้วจะให้พ่อทำยังไงล่ะ ถ้าพ่อมีปีก พ่อพาบินไปแล้ว
มีพ่อเป็นกระหังเมื่อไปเรียนสาย
พ่อไปส่งหนูหน่อยสิ ตื่นสายอีกแล้วละสิ ใช่ค่ะ มามามาขึ้นหลังเลย เดี๋ยวพ่อบินไปส่งโรงเรียน มีพ่อเป็นกระหัง รถติดแค่ไหนก็ไม่กลัว ตื่นสายแค่ไหนก็ไม่มีปัญหา
มีพ่อเป็นคนเมื่อทำการบ้าน
พ่อสอนการบ้านข้อนี้หน่อยสิ หนูไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะลูก พ่อกำลังคุยงานอยู่ ตอนนี้พ่อยุ่งมากเลย ศึกษาเองไปก่อนแล้วกันนะ ครับครับเจ้านาย ครับผม ครับ พ่อเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาเลย
มีพ่อเป็นกระหังเมื่อทำการบ้าน
พ่อสอนการบ้านหน่อยสิ ไหนสงสัยข้อไหนถามพ่อมาได้เลย เป็นกระหังเนี่ย วันๆก็ไม่ค่อยจะได้ทำอะไร ว่างมากเลย
มีพ่อเป็นคนเมื่ออากาศร้อน
ร้อนจังเลยอะทำไงดี แอร์กับพัดลมก็ใช้ไม่ได้ เอาพัดไปพัดก่อนแล้วกันนะลูก ขอบคุณค่ะพ่อ
มีพ่อเป็นกระหังเมื่ออากาศร้อน
ร้อนร้อนทำยังไงดีเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะลูก พ่อมีกระด้ง เดี๋ยวพ่อเอากระด้งพัดให้ เป็นยังไงลูกเย็นไหม ที่สุดเลยค่ะพ่อ
มีพ่อเป็นคนเมื่ออยากได้ของเล่น
พ่อหนูอยากได้อันนี้อ่ะซื้อให้หน่อย ได้เลยลูกไม่มีปัญหา เดี๋ยวพ่อซื้อให้ วันนี้เงินเดือนพ่อออกด้วย
มีพ่อเป็นกระหังเมื่ออยากได้ของเล่น
พ่อหนูอยากได้ของเล่นน่ะซื้อให้หน่อยสิ ลูกก็รู้ว่าพ่อไม่ได้ทำการทำงาน พ่อจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อของให้ลูกล่ะ
มีพ่อเป็นคนเมื่อเรียนออนไลน์
พ่อแม่ก็ไปทำงาน ไม่มีใครเฝ้าตอนเรียนออนไลน์ แอบเล่นเกมดีกว่า
มีพ่อเป็นกระหังเมื่อเรียนออนไลน์
ทำไมการเรียนออนไลน์มันง่วงนอนแบบนี้เนี่ย ตื่นมาตั้งใจเรียนเดี๋ยวนี้ ห้ามหลับเด็ดขาด พ่อจะนั่งเฝ้าลูกเรียนตลอดเวลา รู้แล้วนะ ยังยังจะหลับอีก เดี๋ยวเอากระด้งฟาดหลังเลยนี่ พ่อกระหังนี่ก็เวลาเยอะเกิน
มีพ่อเป็นคนเมื่ออยากกินมะม่วง
พ่อหนูอยากกินมะม่วงจังเลยอะแต่มันอยู่ตั้งสูงแน่ เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อแล้วกันนะลูก ว้าว ขอบคุณค่ะพ่อ
มีพ่อเป็นกระหังเมื่ออยากกินมะม่วง
พ่อหนูอยากกินมะม่วงจังเลยอะไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวพ่อบินขึ้นไปเก็บมาให้
มีพ่อเป็นคนเมื่อเพื่อนมาบ้าน
แกนั่นพ่อของเราสวัสดีค่ะพ่อ ไหว้พระเถอะลูก พ่อแกดูใจดีจังเลย
มีพ่อเป็นกระหังเมื่อเพื่อนมาบ้าน
แกนั่นพ่อของเรา สวัสดีค่ะ พ่อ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 ของแกเป็นผีกระหัง พอดีว่ามีธุระนะคะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวหนูให้ลุงไปส่งไหม กลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย พ่อน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ระหว่างกระหังใจดีกับกระหังใจร้ายน้องๆชอบตัวไหน คอมเมนต์มาเลย ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ TikTok ด้วยนะคะ กระหังใจดี
แม่กระสือจ๊ะ เดี๋ยวฉันออกไปหาอาหารแล้วจะรีบกลับนะจ๊ะ อย่าไปทะเลถลายที่ไหนล่ะ จ้า แม่กระสือก็รู้ว่าฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียว ฉันน่ะรักแม่กระสือคนเดียวจริงๆนะจ๊ะ
กระหังใจร้าย
แม่กระสือจ๊ะ เดี๋ยวฉันออกไปหาอะไรกินก่อนนะ รีบไปรีบกลับล่ะ ถ้ากลับช้านะ โดนดีแน่ อย่าให้รู้นะว่าไปทำเจ้าชูประตูดินที่ไหน รู้แล้วนะบ่นจริงๆเลย แม่นางตานีรอเราอยู่นั่นไง พอหาแม่นางตานีเสร็จก็ไปหาแม่นางตะเคียนต่อดีกว่า
กระหังใจดี
โอ๊ยฉันปวดท้องเหลือเกิน จะคลอดแล้ว จอดด้วยค่ะจอดด้วย เฮ้ยคันนี้ก็ไม่จอด ช่วยจอดรับด้วยค่ะ น้องสาวมีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะ ช่วยฉันด้วย ฉันปวดท้องเหลือเกิน ฉันใกล้จะคลอดแล้ว ช่วยพาฉันไปส่งโรงพยาบาลที ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขึ้นหลังเลย เดี๋ยวฉันจะพาไปโรงพยาบาลเอง ใจเย็นนะจ๊ะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วช่วยบินเร็วๆหน่อยได้ไหม
อย่าเพิ่งคลอดนะใกล้ถึงแล้วโอ๊ยปวดท้องเหลือเกิน โอ๊ย
กระหังใจร้าย
โอ๊ยปวดท้องเหลือเกินจะคลอดแล้ว นี่คนท้องนี่ คุณกระหังช่วยพาฉันไปส่งโรงพยาบาลที ฉันใกล้จะคลอดแล้ว ตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่มีทาง ข้าจะไม่ยอมช่วยเจ้าเด็ดขาด ข้าจะรอกินรก แล้วก็สายสะดือ สายสะดือเด็กแรกเกิดเนี่ย มันต้องหอมหวานอร่อยมากแน่ๆเลย เร็วๆคลอดออกมาเลย ทำไมเป็นผีโรคจิตขนาดนี้เนี่ย โอ๊ยฉันปวดท้องฉันไม่ไหวแล้วโอ๊ย
กระหังใจดี
พ่อกระหัง ป้ามีเรื่องจะรบกวน พอดีว่าช่วงเนี้ยโควิดระบาดหนักเลย ขนส่งทำงานล่าช้ามาก ป้าเลยอยากจะไหว้วานพ่อกระหัง ช่วยไปส่งของให้ลูกป้าที่อยู่กรุงเทพที ได้เลยจ้ะป้าไม่ต้องห่วง ฉันจะส่งให้ถึงมือลูกสาวป้าเลย แล้วต้องมีอะไรเป็นข้อแลกเปลี่ยนไหม ป้าจะได้ไปจัดหามาให้ ไม่เป็นไรป้าคนกันเอง มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ ป้าซึ้งใจยิ่งนะถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ได้เกิดเป็นคนนะ อย่าต้องมาเกิดเป็นกระหังเหมือนชาตินี้เลย
กระหังใจร้าย
พ่อกระหังใจร้าย ช่วยไปส่งของให้ลูกป้าที่อยู่กรุงเทพที มีสินน้ำใจให้ไหมล่ะ แล้วพ่อกระหังต้องการอะไรล่ะ วัวตัวหนึ่งข้าอยากกินของสดๆ วัวตัวหนึ่งตั้งหลายตังค์ป้าไม่มีเงินหรอก ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ไปอ่ะ อยู่ตั้งกรุงเทพบินไปทำไมให้เมื่อย
กระหังใจดี
ทำไมปากซอยบ้านฉันมันเปลี่ยวอย่างนี้เนี่ย ไม่มีรถผ่านมาสักคันเลย รู้สึกวิววิวยังไงก็ไม่รู้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คือการปล้น มีของมีค่าอะไรบ้าง ส่งมาให้หมด ฮะ อย่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว นี่แกอยากได้อะไรก็เอาไปเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ เกิดเป็นชายชาตรี ทำไมต้องรังแกผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ เป็นผีก็อยู่ส่วนผีสิ อย่าแซ ชายชาติกระหังอย่างข้า เสียชีพจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเด็ดขาด ข้าจะต้องปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ปล้นก็ได้วะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณกระหังใจดี
กระหังใจร้าย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คือการปล้น มีของมีค่าอะไรบ้าง ส่งมาให้หมด อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว เฮ้ยทำอะไรน่ะ ถึงกับต้องฆ่าแกงกันเลยเหรอ คุณผีกระหังคะ ช่วยดิฉันด้วยค่ะ เป็นผีก็อยู่ส่วนผี ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ถอยไป มีปืนด้วยเหรอเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของข้า ข้าจะไม่ยุ่งเด็ดขาด เพ่นดีกว่า อ้าว หนีซะแล้วเหรอ ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยหรือไงเนี่ย <laughs> ฉันยังไม่อยากตาย
กระหังใจดี
เด็กน้อยร้องไห้ทำไม ลูกบอลผมมันค้างอยู่บนหลังคาครับ ผมเอาลงมาไม่ได้ ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวลุงบินขึ้นไปเก็บมาให้ นี่ไงลุงเก็บมาให้แล้ว ขอบคุณครับ
กระหังใจร้าย
ลุงกระหังใจร้ายครับ ช่วยไปเก็บลูกบอลอยู่บนหลังคาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ อย่ามายุ่ง เดี๋ยวจับกินตับซะเลย
กระหังใจดี
พ่อกระหังจ๊ะป้าขอยืมกระด้งหน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีว่าป้าจะเอาไปตากเนื้อแดดเดียวได้สิจ๊ะป้าเอาไปเลย นี่จ๊ะป้าขอบใจมากนะจ๊ะพ่อกระหังเจริญเจริญนะพ่อนะ
กระหังใจร้าย
พ่อกระหังใจร้ายป้าขอยืมกระด้งสักอันหนึ่งหน่อยได้ไหมป้าจะเอาไปตากเนื้อทำไมข้าต้องให้ยืมด้วยมันคือสมบัติของข้า
กระหังใจดี
ลุงกระหังครับพาผมบินขึ้นไปบนฟ้าหน่อยได้ไหมครับผมอยากจับก้อนเมฆครับได้สิเดี๋ยวลุงพาบินขึ้นไปเกาะหลังลุงไว้แน่นๆนะ ว้าวก้อนเมฆสวยจังเลย อุ้ยได้จับก้อนเมฆแล้ว
กระหังใจร้าย
ลุงกระหังใจร้ายครับพาผมบินขึ้นไปบนฟ้าหน่อยได้ไหมครับไอเด็กนี่มันวอนอยากตายเร็วซะแล้วได้เลยเดี๋ยวข้าจัดให้
กระหังใจดี
ช้าก่อนน้องชายอย่าเล่นของเลยกลับตัวตอนนี้ยังทันไม่อย่างนั้นเจ้าจะกลายเป็นผีกระหังแบบข้าจริงเหรอถ้าอย่างนั้นข้าไม่เล่นแล้วก็ได้
กระหังใจร้าย
เล่นของแค่นี้เองมันไม่เข้าตัวหรอกตกลงจะให้เชื่อใครดีเนี่ยระหว่างกระหังใจดีกับกระหังใจร้าย ข้าจะเอาเจ้าไปเป็นคนของข้าให้ได้ <laughs>
กระหังใจดี
ลุงกระหังครับผมไปโรงเรียนไม่ทันช่วยไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ ไม่อย่างนั้นครูต้องหักคะแนนผมแน่เลย <laughs> ได้สิมาขึ้นหลังเลยเดี๋ยวลุงไปส่ง
กระหังใจร้าย
ลุงกระหังใจร้ายครับช่วยไปส่งผมที่โรงเรียนหน่อยนะครับ ได้สิเดี๋ยวลุงไปส่งแต่อาจจะไม่ถึงโรงเรียนนะ
กระหังใจดี
พ่อกระหังจ๊ะพอดีว่าป้าน่ะเห็นกระด้งของพ่อกระหังอ่ะมันพังแล้วป้าเลยสานกระด้งใหม่มาให้พ่อกระหังจะได้บินสบายๆไง ขอบใจมากนะจ๊ะป้าเกรงใจจังเลย
กระหังใจร้าย
ป้าแล้วของฉันล่ะกระด้งฉันก็พังเหมือนกันไม่เอากระด้งใหม่มาให้ฉันบ้างเหรอเชอะ